สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับก็ เดี๋ยวมาพูดเรื่องเดิมซ้ำๆอีกหนึ่งรอบนะครับเพื่อนๆนะ เรื่องการแยกงานสกัดนะครับทำไมช่างเก่งถึงชอบพูดแยกงานสกัดแยกงานสกัดลงมาหลายคลิปแล้วเนี่ยทำไมไม่ทำอย่างอื่นบ้างเลยนะไม่สกัดทองให้ดูเลยเนี่ย คืออย่างนี้ครับเพื่อนๆครับ การแยกงานสกัดนี่เป็นพื้นฐานแรกเลยนะครับที่เราจะ ไปสกัดทองนะครับก่อนที่เราจะสกัดเนี่ยเราต้องแยกเป็นก่อนนะครับ มีเพื่อนๆหลายท่านทักเข้ามานะครับว่า ตัวนี้จะได้ทองเท่าไหร่นะครับคืออย่างนี้ก่อนที่เราจะรู้ว่าได้ทองเท่าไหร่เนี่ย เราต้องแยกงานก่อนนะครับบางบางท่านนะครับถาม ถือมาบอร์ดนี้นะครับ ในนี้มีทองไหมนะครับมีครับมีทอง ในนี้สกัดได้เท่าไหร่ตอบยากมากครับเพื่อนๆครับเอาอย่างนี้แล้วกัน วิธีการที่เราจะรู้ว่า มันได้ทองเท่าไหร่นะครับเราต้องแยกชิ้นงานมาอย่างนี้ก่อนเนาะ เดี๋ยวผมจะ แยกเป็นสามวิธีเหมือนเดิมนะครับ จะมีอยู่สามลักษณะในการสกัดเนาะ การสกัดที่หนึ่งนะครับก็คือการ งาน ไอ ซี แบบนี้นะครับ เอาไปต้มกรดซัลฟูริกตกตะกอน เอาไปต้มกรดซัลฟูริก แล้วก็กัดกรดแล้วก็ตกตะกอนกลับมาเป็นทองคำนะครับตัวนี้นะ ต้มกรดซัลฟูริกนะครับตกตะกอน เป็นทองคำนะครับ ส่วนงานในลักษณะแบบนี้นะครับชุบหนานะครับ นำไปกัดกรดนะครับแล้วก็ตกตะกอนนะครับ ส่วนงานที่ชุบบาง ยกตัวอย่างตัวนี้นะครับนะ ให้นำไปลอกด่างนะครับมันจะง่ายนะครับเพื่อนๆนะ สองงานนี้นะครับ เป็นชุบทองเหมือนกันคล้ายๆกันนะครับแต่ต่างที่ตัวนี้ชุบบางตัวนี้ชุบหนากว่า การที่เราชุบหนากว่า นะครับเราสามารถกัดกดแล้วเห็นเปลวทองได้ แต่ถ้างานตัวนี้เราเอาไปกัดกด มันจะเห็นฝุ่นทองเล็กมากนะครับแล้วเราจะเก็บยากหน่อยนะครับ พอดีรถมาเดี๋ยวแป๊บหนึ่งเพื่อนๆ อย่างนี้นะครับ ผมก็เลยนะครับแยกเป็นงานชุบทองเนี่ยจะทำเป็นสองวิธีนะครับวิธีลอกด่างแล้วก็วิธีการกัดกดนะครับ ส่วนตัวนี้ก็ต้มกรดซัลฟูริก จะมีอยู่สามวิธีที่ผมสอนสกัดอยู่นะครับเพื่อนๆนะ อ่าก็จะประมาณนี้เดี๋ยวเรามาดูทีละตัวกันนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูตัวต้มกรดซัลฟูริกก่อนเนาะ งานตัวไหนบ้างนะครับที่เหมาะกับการต้มกรดซัลฟูริกนะครับ ก็เป็นงาน ไอ ซี นะครับแบบนี้นะครับเพื่อนๆนะ ไม่ว่าจะเป็น ไอ ซี อะไรก็แล้วแต่นะครับเพื่อนๆนะตัวนี้ก็มีทองนะตัวเล็กๆเนี่ยทองเยอะเลยนะครับนะต้มออกมานี่เห็นเส้นทองเลยนะ ผมทำคลิปมาให้คลิปที่แล้วนะครับตัวเล็กๆเนี่ยนะครับเส้นทองเยอะเลยนะ อ่าเส้นทองเยอะมากเลยนะครับ นี่นะครับ ลักษณะก็จะเป็นแบบนี้นะครับเพื่อนๆเป็นงาน ไอ ซี นะครับ เราต้องเอาไปต้มกรดซัลฟูริกนะครับ นี่นะครับ ต้มกรดซัลฟูริก กัดกรดแล้วก็ตกตะกอนกลับมานะครับ นี่วิธีที่หนึ่งนะครับ สามารถทำได้กับงาน ไอ ซี นะครับ หรือว่า งานที่มีพลาสติกหุ้มอยู่นะครับ ไม่ว่าจะเป็น ซี โอ เอฟ ไม่ว่าจะเป็น อะไรบ้างอะครับที่มีพลาสติกอยู่เนาะ หลักๆก็จะเป็น ไอ ซี นะครับเพื่อนๆนะ นี่นะ วิธีที่หนึ่งจบไปเนาะ งานต้มกรดซัลฟูริกนะครับ เดี๋ยวเรามาตัวที่สอง เดี๋ยวเรามาดูตัวที่สองนะครับ งานกัดกรดเนาะ งานกัดกรดนะครับ เราก็จะ สารจำพวกชุบหนานะครับ นี่นะ ยกตัวอย่างนะครับ ขาแรมนะครับเพื่อนๆนะ นี่นะ ก็ถือว่าชุบหนานะครับ กัดออกมาแล้วนะครับ เราจะเห็นเส้นเปลวทองคำนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเข็มชุบแบบนี้นะครับ ก็มีลักษณะ ชุบหนาพอสมควรนะครับนะ และก็งานพวก นี่นะครับ ซี พี ยู เข็มแบบนี้นะครับ เราก็สามารถใช้วิธีการกัดกดได้นะครับเพื่อนๆนะ นี่นะครับ หรือนะครับเพื่อนๆไม่อยากจะใช้วิธีกัดกดนะครับขี้เกียจ เอ อาร์ ขี้เกียจตกตะกอนนะครับ เพื่อนๆก็สามารถใช้วิธีการลอกด่างได้นะครับ ได้เหมือนกันนะครับ แต่สำหรับผมนะครับ ผมจะใช้เป็นวิธีกัดกด นะครับ แล้วก็ตกตะกอนกลับมานะครับ ถ้า เป็นงานลักษณะที่มีความหนาแบบนี้นะครับเพื่อนๆนะ นี่ก็เป็นวิธีที่สองนะครับ งานกัดกดนะครับเพื่อนๆนะ ต่อไปนะครับ งานสุดท้ายนะครับ ที่มีลักษณะงานชุบบางแบบบอร์ดโทรศัพท์แบบนี้นะครับ เราจะใช้วิธีการลอกด้วยด่างนะครับ จะง่ายสุดนะครับเพื่อนๆนะ ถ้าไปกัดด้วยกรดเนี่ย มันจะเก็บฝุ่นทองยากนะครับ นะ แล้วก็กัดออกมาปุ๊บนะครับ ก็จะมี พวกเนี้ยปนมาหมดเลยนะครับ เราต้องทำลายให้หมดนะเนี่ย ก่อนที่เราจะไปตกตะกอนนะครับ มันจะค่อนข้างยุ่งยากนะครับ ผมว่าใช้วิธีลอกด่างจะง่ายสุดนะครับ นี่นะ งานที่สามารถลอกด่างได้นะครับ ก็ได้เกือบหมดเลยนะ ที่เป็นชุบหนานะครับ ชุบหนาก็ลอกได้นะ ลอกได้เหมือนกัน แต่ผมจะนิยมใช้เป็นงานที่ลอกบางนะครับ ชุบบางแบบนี้ บอร์ดโทรศัพท์นะครับ งานซิมนะครับเพื่อนๆนะ ที่มีลักษณะ ชุบทองบางนะครับ อ่า ส่วนมากก็จะเป็นบอร์ดโทรศัพท์แบบนี้นะครับ ผมจะใช้วิธีการลอกด่างนะครับเพื่อนๆนะ สามลักษณะนะครับ สามวิธีการการสกัดนะครับเพื่อนๆ นี่นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ แล้วก็แยกเลย ไม่ว่าเราจะได้บอร์ดแบบนี้เนาะ สมมุติเราได้บอร์ดแบบนี้มานะครับ ได้บอร์ดแบบนี้มาปุ๊บนะครับ แล้วก็ตัดเลยนะครับ ตัดขาแรม อ๋อ ตัวนี้ชุบหนาเนี่ย แต่ตอนนี้มันไม่หนาแล้วนะ มันไม่ มันไม่ค่อยเห็นเส้นทองแล้วเนี่ยเนี่ย มันหลุดไปหมดแล้ว เขาเสียบ ถอดเสียบถอดเนี่ยนะครับ อ่ ขามันเนี่ยเขาเสียบถอดเสียบถอดมันไม่เห็นทองแล้วเนี่ย เราไม่ต้องกัดก็ได้นะเราเอาไปลอกเลยนะครับเพื่อนๆนะ ตัดออกมาเลยอ่ะเดี๋ยวดูวิธีการตัดนะครับ ก็ไม่ยาก แล้วก็ตัดเลย ไปไหนแล้วไปนู่นละ <laughs> เดี๋ยวค่อยเก็บนะเพื่อนๆนะ กระเด็นนะครับ ตัดนะครับ ไปอีกละ ไม่ทัน <laughs> อ่ะเดี๋ยวตัวนี้จับไว้หน่อย นะครับนี่เราตัดเสร็จแล้วนะครับ เราประเมินแล้วว่าอ๋อตัวนี้ ช่างเก่งบอกงานขาแบบนี้มันกัดทองเนี่ยใช้วิธีการกัดกดนะครับกัดในติกเนาะแต่ตัวนี้อ๋อทองมันหลุดไปหมดแล้วช่างเก่งเดี๋ยวใช้วิธีการลอกนะอ่าใช้วิธีการลอกก็ได้นะครับเพื่อนๆนะเห็นไหมถ้ากัดมันก็เป็นฝุ่นเล็กๆเนาะ ทองมันจะหมดแล้วเนี่ยเห็นไหมเขาเสียบถอดเสียบถอดนะครับมันหลุดละมันเหลือนิดเดียวละเรา เอาไปรวมกับวิธีลอกได้เลยนะ อ่า ต่อมาบอร์ดในลักษณะนี้มีทองอยู่ตรงไหนบ้างอ่ะชี้จุดก่อนเนาะชี้เป้าก่อนไหนๆก็มาละ ทองอยู่ในนี้นะครับเยอะสุดแล้ว อยู่ใน ไอ ซี แต้มทองแบบนี้นะถ้าเห็นสอนทองแบบนี้ อ่า เนี่ยทองเยอะนะครับเพื่อนๆนะ เนี่ยถ้าเห็นแต้มทองแบบนี้ทองเยอะสุดแล้วนะครับโลนึงออกหลายกรัมนะครับ ออกหลายกรัมนะครับห้าถึง สิบกรัมเลยนะ อ่าแต่ช่างเก่งทำได้อยู่ประมาณ อะไรนะตอนนั้น สองร้อยห้าสิบกรัมได้อยู่เกือบสอง สองกรัมเนาะ สอง สี่ หก แปด ก็ประมาณเจ็ดกรัมแปดกรัมนี่แหละเฉพาะอันนั้นไอ้ดำๆนี่นะ อ่า ประมาณ เจ็ดแปด กรัมนี่แหละไอ ไอซีแต้มทองมันก็จะรวมๆกันมาเนาะแล้วแต่ยี่ห้อนะครับบางยี่ห้อก็มีทองเส้นยาวนะครับบางยี่ห้อก็มี เส้นที่ไม่ยาวนะครับเพื่อนๆนะมันก็จะรวมๆนะครับถ้าเป็นยี่ห้อคุณภาพจริงๆนะครับมันก็จะได้เยอะหน่อยนะครับเพื่อนๆนะ ใครได้มากได้น้อยก็ไม่ว่ากันนะครับอยู่ในลักษณะของ ชิ้นงานด้วยนะครับเพื่อนๆนะ ในนี้มีทองนะครับใน ไอ ซี ตัวนี้ก็มีทองเหมือนกันนะครับตัวนี้มีทองนะตัวนี้นะครับ ไอ ซี พวกนี้เนาะ ไอ ซี เล็กๆพวกนี้นะครับ เห็นไหม ไอ ซี เล็กๆพวกนี้ก็มีนะ ไอ ซี เล็กๆก็มีนะครับ เนี่ยนะครับมีหมดนะครับตัวเนี้ย ไอเนี่ย ตัวเล็กๆแบบนี้นะ ไอ ซี ที่มีหลายๆขาแบบเนี้ย มีทองนะครับเพื่อนๆนะนี่มีทองมีทองมีทอง นะครับ ในอีกตัวเล็กๆตัวนี้มีทองนะครับ ส่วนงานชุบอยู่ตรงไหนนะครับตัวนี้ เห็นนี่ไหมครับตรงที่เสียบเลยเดี๋ยวเราถอดออกมาดูนะ อ้าวนี่เห็นไหมเพื่อนๆเห็นหรือเปล่าไม่รู้เดี๋ยวดูก่อน เนี่ยเห็นไหมมันจะชุบทองอยู่นะนิดนึงนะ นี่ เราก็ใช้ความร้อนเป่านะตัวนี้ต้องใช้ความร้อนเป่านะครับ เป่าออกมาให้มันหลุดทั้งเข็มเลยนะแล้วก็แกะพลาสติกออก เอาไปลอกนะครับใช้วิธีการลอกนะตัวนี้ชุบบางนะครับเพื่อนๆอย่าไปกัดกดนะเดี๋ยวทองหายนะมันจะเป็นฝุ่นทองเก็บไม่ได้นะ ตัวนี้ ถ้างานชุบลักษณะเข็มแบบนี้เอาไปลอกนะครับ เก็บสะสมไว้นะครับเพื่อนๆนะเป่าออกมาเสร็จ ทำลายตัวนี้ก่อนนะทุบตัวพลาสติกออกให้หมดนะครับแล้วก็แยกไว้เนาะ อ่า ใช้วิธีการลอกนะครับเพื่อนๆนะ เดี๋ยวผมจะแกะให้เพื่อนๆดู แป๊บหนึ่งนะ การแกะก็ ไม่ยากนะครับ ถ้ามีคัตเตอร์นี่กรีดเลย กรีดสองฝั่งนี้ ตัวนี้เอาไขควงกรีดนะเนี่ย งัดขึ้น นะครับได้แล้วนะครับนี่ ได้ไหมไม่ต้องใช้ความร้อนเป่าด้วยนะครับ อืมไม่เหม็นควันด้วย แล้วก็แยกไว้ ตัวนี้งานต้ม ไอ ซี นะครับ ต่อมาแล้วก็มาแกะอีกนะครับ ไขควงงัดขึ้นเบาๆนะครับนี่หลุดแล้วนะครับ นี่นะครับได้แล้วแกะเลยนะครับตัวนี้ก็สักครึ่งโลนะครับโลนึงค่อยทำ ทีหนึ่งเนาะอ่าสัก ครึ่งโลโลนึงนะครับ กำลังดีเนาะ ไอ ซี รวมๆนะครับหนึ่งกิโลก็ทำครั้งหนึ่งนะครับ ได้กรัมสองกรัมสามกรัมก็ว่ากันไปนะครับมัน ไอ ซี รวมเนาะ ถ้า ไอ ซี คัดก็ จะได้หน่อยนะครับเพื่อนๆก็ งัดออกมาเลยตัวนี้นะครับตัวเล็กเห็นไหม ตัวเล็กก็มีทองนะครับ ส่วนจะมีมากมีน้อยก็ แล้วแต่ยี่ห้อผู้ผลิตของเขานะครับ แกะ ไอ ซี แต้มทองนะครับ สามารถใช้ไดความร้อนเป่าได้นะครับ แต่ของผม เดี๋ยวผมจะสกัดเลยเนาะ สกัดได้ไหมเดี๋ยวดูก่อน แตกไหม แตกไปแล้ว แตกไปแล้ว เอา กัดไม่ถูก <laughs> เส้นทองหายแล้วมั้งเนี่ย อืม โอเคเดี๋ยวรวมไปก่อน นี่นะครับ สกัดสกัดไม่ถูกฐานนะครับ นี่นะโอเคแล้วเราก็รวมไว้นะครับ เนี่ยเส้นทองเขาโผล่แล้วเห็นไหม ลักษณะเส้นทองของเดี๋ยวเพื่อนๆ บางท่านอาจจะรู้แล้วนะครับบางท่านก็อาจจะยังไม่รู้นะครับเส้นทองมันอยู่ยังไงนะครับ ตัวนี้ มันจะอยู่ตัวสีดำๆนี้นะเส้นทองนะ ตัวนี้มันจะมีนิดๆเดียวเนาะ เนี่ยเห็นไหม ผมมันแกะออกมาแล้วเนี่ยมันแตกออกมาแล้วเราจะเห็นเส้นทองเห็นไหม ดูเห็นหรือเปล่า มันจะมีเส้นทองอยู่นะครับนี่ต้องต้ม เขาใช้พลาสติกเคลือบไว้นะครับเพื่อนๆนะ ไม่เห็นหรอกเนาะเดี๋ยวต้องต้มก่อน คลิปเก่าๆผมนะครับต้มมานี่เป็นเส้นทองนี่เป็นเส้นๆเลยนะเป็นเหมือนฝอยทองเลยนะครับเพื่อนๆสวยงามนะครับ ไอซีแต้มทองเนี่ยมีสักโลนึงเนี่ยโอ้ เจ็ดแปดกรัมเลยเนี่ย ไม่รวมตัวนี้นะ อ่าเจ็ดแปดกรัมไม่รวมฐานนะ ฐานนี่ใช้ วิธีการกัดกดก็ได้นะครับกัดกดหรือลอกนะครับ แต่ผมจะเอาไปกัดกดเนาะ โอเค เดี๋ยวมาดูต่อไป เหลืออะไรอีกในบอร์ด ที่แกะได้นะครับ ข้างหลังนะครับ นี่เป็น ไอ ซี กรีดสองข้างหนึ่งสองกรีดนะครับสองข้างหนึ่งสองแกะออกมานะครับนี่ ได้แล้ว แกะออกมาได้แล้วง่ายนะครับ ไม่ยากง่ายแกะง่ายเลยนะครับ นี่ แล้วก็รวมไว้นะครับมีบอร์ดอะไรก็แกะได้นะครับเพื่อนๆนะ บอร์ดขยงขยะนะครับถ้ามี ไอ ซี เล็กๆแบบนี้ก็สามารถเก็บได้หมดนะครับ เก็บรวบรวมไว้เนาะ แต่สักครึ่งโลก็จะทำนะครับ ตัวนี้นะ ก็จะประมาณนี้นะครับเพื่อนๆนะ ตัวนี้ก็เป็นขาแรมนะครับ ผมจะตัดก่อน ตัดนะครับใช้วิธีกัดกดเหมือนกันนะครับตัวนี้นะ ไปโน่นอีกละ เดี๋ยวหาไม่เจอนะเนี่ย <laughs> อ่ากัดกดแยกไว้นะครับ ขาแรมนะครับอันนี้ ตัดขานะครับ ตัดเก็บไว้ เพื่อนๆจะสังเกตดูนะเนี่ยทองหลุดจะหมดแล้วนั่นเพื่อนนะตัวนี้นะทองหลุดจะหมดแล้วนะครับตัวนี้น่าจะใช้วิธีการลอกนะเดี๋ยวกัดไปนี่เป็นฝุ่นทองเล็กๆนะครับเห็นไหมมันจะไม่เหลืองแล้วนะ สังเกตดูว่าขาแรมตัวไหนที่ใช้งานหนักๆเนี่ย จะไม่เหลืองแล้วนะครับเห็นไหมสีนี่ต่างกันเลยนะครับตัวนี้กัดกดได้นะตัวนี้สงสัยต้องไปลอกแล้วนะเพื่อนๆนะถ้ากัดกดนี่มองไม่เห็นเส้นทองมองไม่เห็นทองเลยนะเออแล้วมันจะเก็บไม่ได้นะครับ อ่าก็ต้องประเมินเอานะครับเอา ได้เดี๋ยวผมตัดไว้ก่อน งานขาแรมนี่ราคาไปดาวอังคารแล้วนะเพื่อนนะ ราคาแพงมากนะครับ สองพันกว่าแล้วเนาะ สกัดไม่น่าจะ น่าจะเข้าเนื้อมากกว่าผมอะ หรืออาจารย์หลายท่านเขาสกัดได้กำไรก็ไม่ไม่แน่ใจนะ แต่ผมถ้าซื้อเกิน สองพัน มาแล้ว ไม่ได้กำไรแล้วนะครับ ซื้อทองดีกว่านั้นเพื่อนนะ อืม ถ้าส สกัดทองนี่ เอาเป็นวิธีการสกัดแล้วกันเนาะ จะฟุกๆได้ก็ เราไปซื้อ อ่า เครื่องใช้ไฟฟ้ามานะครับ ซื้อพวกเครื่องคอมมาถูกๆหน่อยเนาะ แล้วมาแกะนะครับ ตัวไหนที่มีทองเยอะนะครับ เพื่อนๆก็แกะแยกไว้สกัดเนาะ ส่วนตัวไหนที่ทองน้อยนะครับ เพื่อนๆก็ขายไปนะครับ ขายไปนะครับ ก็ได้เหมือนกันนะครับ ถ้าทำในลักษณะอย่างนั้นเนาะ แต่ถ้าจะมาสกัดแล้วเอากำไรเนี่ย ซื้อมาแพงๆเนี่ย ไม่ได้นะเพื่อนนะ เราต้อง คำนวณด้วยนะครับ บางทีสกัดสนุกสนุกก็ได้อยู่นะครับ แต่ถ้าสกัดเอาเป็น อยากได้ตังในการสกัดเลยเนี่ยเพื่อนๆต้อง หนึ่งต้องสกัดเป็นก่อนเนาะ สกัดเป็นสกัดเก่งด้วยนะครับ สกัดเป็นอย่างเดียวก็ไม่พอนะครับ สกัดเก่งด้วย สกัดเก่งแล้วก็ต้อง ซื้อชิ้นงานที่มีราคาที่ต่ำนะครับ อย่าไปซื้อชิ้นงานที่มีราคาแพงนะครับ ไม่งั้นเราจะขาดทุนได้นะครับเพื่อนๆนะ แต่ส่วนใหญ่ราคาก็ไปนู่นละผมว่า ตามที่ผมว่านะ ไปดาวอังคารละ ซื้อของ ชิ้นงานขาย ห้าพันอย่างเงี้ย ทองมีอยู่ สองพัน ก็มีนะเพื่อนนะ ต้อง คำนวณดีๆนะครับ สกัดแล้วก็จด Data ตัวเองนะครับ อ่า ลักษณะแบบนี้นะครับ จะแกะละ ไอ ซี ก็สามารถรวมกันได้เลยนะครับเพื่อนๆนะ ไม่ว่าจะเป็น ไอ ซี จากไหนนะครับ ตัวหนาตัวบางนะครับ แต่ถ้าแยกต้มได้ก็ดีนะ ตัวบางมันจะไวกว่าเนาะ แต่ผมก็จะรวมๆไปเลยนะครับ ค่อนข้างแกะง่ายนะ ถ้าใช้คัตเตอร์กรีดง่ายกว่านี้เนี่ย ขาแลมแล้วก็แยกไว้นะครับ เพื่อนๆสังเกตดูนี่ เห็นด้านหลังไหม มันมีชุบทองอยู่นะ ตรงเป็นปุ่มๆนะ เราจะใช้วิธีการลอกนะครับ เห็นไหม บางตัวก็ชุบทองนะครับ บางตัวก็ไม่ชุบทอง ตัวนี้ชุบทองนะครับ นี่นะ แล้วก็เก็บไว้เป็นงานลอกนะครับ ตัวนี้นะ แผ่นตัวนี้นะ อ่า โอเค เราใช้เป็นงานลอก ตัวนี้ก็ต้มกรดซัลฟูริกนะครับ ส่วนขาแลมนะครับ ตัวนี้ แล้วก็กัดกรดนะครับ เออ สามเลยเนี่ย ได้สามวิธีการเลย ตัวนี้ต้มกรด ตัวนี้กัดกรด ข้างหลังนี่ลอกได้เลยเนี่ยนะครับ นี่นะ มีสักสิบโล ยี่สิบโลค่อยลอกเนาะ <laughs> โอเค